ภาพที่เห็นนั่นคือเครื่องบินยกเลิกการลงจอดนะครับ เนื่องจากมีการชนนกครับ แต่เป็นการชนนกของเครื่องบินลำหน้าที่ลงจอดก่อนเขาครับ เขาไม่ได้ชนนก แต่ทำไมเขาถึงต้องยกเลิกการลงจอด วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ การชนนกเนี่ยบริเวณรันเวย์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ และเป็นสิ่งที่ต้องระวังครับ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว นักบินจะทำการ report หรือรายงานให้เจ้าหน้าที่ควบคุมการบินทราบว่าเขาทำการชนนกไปนะครับ แล้วเศษซากของนกมีความเป็นไปได้ว่ายังคงอยู่บนรันเวย์หรืออาจจะอยู่แถวๆนั้น ไม่มีใครตอบได้ครับ สิ่งเดียวที่จะต้องทำได้คือทำ runway inspection นั่นหมายถึงการปิดรันเวย์ครับ การปิดรันเวย์จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินลำนี้ที่ท่านเห็น ยกเลิกการลงจอด แต่เขาไม่ได้ชนนกนะครับ เครื่องบินลำก่อนหน้าเขาชนนก พอจะเห็นภาพนะครับ ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ อีกตัวอย่างหนึ่งที่สนามบินโตเกียวฮาเนดะ ผมไปบินและผมเห็นภาพเหตุการณ์นี้ แต่เนื่องจากว่าไม่ได้บันทึกไว้จึงทำภาพกราฟิกให้ท่านดู เครื่องบิน Japan Airlines ลงจอดก่อนหน้าครับ ชนนก และสิ่งที่นักบินทำเป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งครับ คือการ report รายงาน เมื่อรายงานได้รับจากเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินแล้ว เจ้าหน้าที่ควบคุมการบินจึงประกาศปิดรันเวย์ 34 ซ้ายโดยทันที All Nippon Airways 787 บินตามหลังมา Korean Air อีกลำหนึ่งบินตามหลังมาสองลำจึงต้องยกเลิกการลงจอดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถึงแม้ตัวเองจะไม่ได้ชนนกก็ตาม แต่เป็นไปได้ครับว่าเศษซากของนกอาจจะยังคงหลงเหลืออยู่บนรันเวย์ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ถ้ามีเศษสิ่งใดก็ตามอยู่บนรันเวย์แล้วเครื่องบินลงจอด นี่เองครับจึงเป็นเหตุผลที่รันเวย์จะต้องทำการปิดและทำการ inspect หรือตรวจสอบครับ การชนนกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ การชนนกอาจจะเป็นเรื่องอันตราย ส่วนการยกเลิกการลงจอด เพราะการชนนกเป็นเหตุที่สมควรหรือไม่ ผมว่ากรณีนี้อาจจะต้องรอการสอบสวนอุบัติเหตุในกรณีของเจจูแอร์อีกครั้งหนึ่ง แต่นำมาให้ท่านดูว่าการชนนกมีเหตุและมีผลตามมาอย่างไรครับ